สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์คุณธรรมเรื่องอะไรก็ได้จะเป็นเรื่องบันเทิงในคลิปนี้จะเป็นข่าวด่วนอีกแล้วนะครับท่านไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างใหม่ของหนัง Eternal จาก Marvel Studios ที่ได้เผย footage อะไรใหม่ๆออกมาแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะ และก็ข่าวสารบันเทิงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเปิดเผยชื่อการจดทะเบียนซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เรื่องใหม่ประจำปี 2021 ที่ confirm ออกมาแล้วว่าเป็นข่าวจริงและก็ปิดท้ายด้วยข่าวสารเกี่ยวกับวงการไอดอลที่ผมไม่ได้ทำมาสักพักแล้วก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปความรู้สึกหลังดูรายการ Road รอบ final ไปซึ่งพวกคุณก็สามารถหาดูกันได้ในช่องของผมนะช่องโชว์คุณธรรมนะ แต่ภาพประกอบในคลิปจะเป็นภาพวาดนะอาจจะไม่อินมากเท่าไหร่นะนั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่ากับข่าวสารในคลิปนี้ไปดูกันเลยว้าว และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ นั้นก็มาเปิดเรื่องกันด้วยหนังซูเปอร์ฮีโร่จากค่ายมาเวลอย่าง Eternal โคลา Eternal แล้วเว้ยซึ่งเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้จะต่อจาก Avengers Endgame เลยแต่ก็จะมีเรื่องราวย้อนอดีตเป็นบ้างนะซึ่งตัวอย่างก็ไปหาดูกันเอาเองนะขี้เกียจเอามาดูจากตัวอย่างน่าจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของเหล่า Eternal ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่พวกเขาได้มาที่ดาวโลกแห่งนี้เพื่อให้แนวคิดคำแนะนำและทำให้มนุษย์ได้สร้างอารยธรรมของตัวเองและใช้ชีวิตอยู่ในโลกมาตั้ง น่าจะพันปีหมื่นปีล้านปีได้แล้วมั้งเนี่ย จนปัจจุบันพวกเขาได้ไปใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเองและจะไม่ไปแทรกแซงอีเวนต์ใหญ่ๆในโลกมนุษย์ยกตัวอย่างเช่นอีเวนต์ Infinity War และก็อีเวนต์ Endgame นั่นแหละและนี่เป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่มาช่วยพวกอเวนเจอร์ในการต่อกรกับธานอสหรือพวกวายร้ายระดับ big boss เพราะไม่อยากแทรกแซงเรื่องที่มนุษย์กระทำเองปล่อยให้มนุษย์ได้แก้ปัญหาเองเพราะจะได้เจอก้าวหน้าด้วยตัวมันเองไงเข้าใจแล้วนะแต่เพราะเหตุใดพวก Eternal ถึงต้องกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบหลายพันหลายหมื่นปีหรือหลายล้านปีกันเนี่ยหรือว่าจะมีอีเวนต์ใหญ่ ที่มนุษย์แก้ไขปัญหาและอยู่มันไม่ได้พวกเขาจึงมาปกป้องมนุษย์และจะหยุดยั้งภัยอันตรายครั้งใหม่ด้วยตัวเองหรือเปล่ากันแน่ ก็ต้องรอดูกันในหนัง Eternal ที่กำลังจะฉายในโรงภาพยนตร์ในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ครับถ้าโควิดไม่ทำให้เลื่อนฉายไปก่อนเลยนะ <laughs> ใน comic Eternal คือผู้ที่เหล่ามนุษย์ขนานนามว่าเทพเจ้าของโลกใบนี้ แต่จะเรียกชื่อผิดเพี้ยนไปหน่อย อย่างอิคาริเป็นอิคารอสเทียนาเป็นอาเทนาอะไรเงี้ย พวกเขาถูกสร้างขึ้นมาโดยเหล่า Celestial สิ่งมีชีวิตพลังระดับ cosmic ที่ชอบสร้างนู่นทดลองนี่ไปทั่วจักรวาล จนเกิดออกมาเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์เผ่าพันธุ์ดีเวียและก็เผ่าพันธุ์ Eternal และไม่แน่นะครับ ตัวร้ายในหนัง Eternal เรื่องนี้ อาจจะเป็นพวกดีเวียศัตรูที่เป็นคู่ปรับของเหล่า Eternal หรือไม่ก็พวก Celestial บุกมายังโลกเองเลยก็ไปได้ ก็ต้องรอดูกันในหนังนะครับ เฮ้ยเพื่อนกัปตันอเมริกากับไอรอนแมนไม่อยู่แล้ว แล้วใครจะนำทีมอเวนเจอร์ได้ล่ะ ใครก็ได้บอกหน่อยเพื่อน ให้ฉันนำได้นะเพราะฉันโล ว้าฮ่าฮ่าฮ่ายังไงจะทำได้หรอวะเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า จบข่าวทางฝั่งของมาเวลไปแล้ว คราวนี้มาทางฝั่งของไรเดอร์บ้างล่ะ ยังจำข่าวลือการจดทะเบียนมาสค์ไรเดอร์วิกตอรี่ได้หรือเปล่าครับ ที่ช่องผมเคยนำเสนอไปนะคงลืมข่าวนั้นไปได้เลย เพราะในข่าวปลอมเพราะข่าวล่าสุดนี้มีการจดทะเบียนชื่อซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เรื่องใหม่ประจำปี 2021 และ confirm มาแล้วว่าเป็นของจริง โดยชื่อไรเดอร์ตัวใหม่หรือซีรีส์เรื่องใหม่มีชื่อว่าคาเมนไรเดอร์รีไว ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดครับคาเมนไรเดอร์รีไวใครได้ยินชื่อนี้แล้วคงนึกถึงชายหนุ่มตัวเตี้ยผู้ฆ่าล้านไททันไปตั้ง10กว่าตัวในคราวเดียวกันแน่นอน แต่ไม่ใช่รีไวชายตัวเตี้ยคนนั้นนะครับน้ำมันใน Attack on Titan เขาเลิกกันได้แล้ว โดยชื่อรีไวเนี่ย น่าจะเล่นคำมาจากรีไวที่แปลว่าการแก้ไขอะไรสักอย่างเนี่ยครับ แต่พอมาเล่นคำเป็นคำว่ารีไวแล้วเนี่ย ก็แปลไปอีกคำหมายว่ากลับมาเร็วซามได้เหมือนกันครับ ซึ่งอ่านจากชื่อแล้ว เราก็แทบเดาไม่ออกเลยว่าจะกลับมาเป็นธีมไซไฟเหมือนซีรีส์ไรเดอร์ที่ผ่านมาหรือเปล่า หรือจะเป็นธีมไสยศาสตร์แบบมาสค์ไรเดอร์โกสหรือยังอิงตำนานแบบซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เซเบอร์อีกหรือเปล่าณตอนนี้เรายังทราบไม่แน่ชัดเลยว่าจะออกมาเป็นธีมแบบไหนในเรื่องแบบไหน แต่ที่แน่ๆ ฉลองครบรอบ 50 ปีไรเดอร์ทันที ในซีรีส์ไรเดอร์เรื่องใหม่อย่างมาสค์ไรเดอร์รีไวเนี่ย จะต้องมีกิมมิคหรือ Easter อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับการฉลองครบรอบ 50 ปี ซึ่งเรื่องของมาสค์ไรเดอร์รีไวเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับผม อยากรู้จังเลยว่ามาสค์ไรเดอร์รีไวเนี่ย หน้าตาออกมาเป็นไงกิมมิคและเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง แต่ที่รู้แน่ๆร่างเสริมน่าจะชื่อร่างโกเรสึกับร่างชิปปูแน่นอน เดี๋ยวนั่นเกสรีไวจากซีรีส์ไรเดอร์จีโอนะคนละเรื่องแล้วเว้ย มาปิดท้ายด้วยข่าวสารที่ผมไม่ค่อยได้ทำเลยกับข่าวเรื่องวงการไอดอลนะครับผม จากที่ผมอ่านโพสต์จากมือถือไปเรื่อยผมก็ได้เจอข่าวนี้เลยครับ เมื่อค่ายเพลงไทยอย่าง GMM Grammy กับค่ายเพลงเกาหลีอย่าง YG Entertainment ค่ายต้นสังกัดของ BLACKPINK จับมือร่วมกันและก็สร้างบริษัทค่ายเพลงใหม่อย่าง YGMM นั่นเอง แค่เอาชื่อทั้งสองค่ายมารวมกันก็เป็นชื่อค่ายใหม่แล้ว แบบนี้ก็ได้อะไรเนี่ย <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง จะมีวงไอดอลวงใหม่ที่เกิดจากการรวมของพวกนักร้อง T-pop กับเคป๊อปหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ จะว่าไปเราจะเลิกทำข่าวเกี่ยวกับวงการไอดอลอีกดีหรือเปล่าเนี่ย เราถนัดเรื่องของโทคุซัตสึกับอนิเมะนี่นา แต่สโลแกนของช่องเราคือเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องบันเทิง อะไรที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง ก็ต้องยำมาให้หมดในช่องนี้ช่องเดียวเลย แล้วก็ต้องยึดมั่นสโลแกนนี้ให้ได้ก่อนสิ เพราะนี่คือเอกลักษณ์เรา ก็จบกันไปแล้วกับข่าวสารยำรวมมิตรเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องบันเทิงภายในคลิปนี้ ถ้ามีพวกการ์ตูนอนิเมะกับพวกละครน้ำหนักมายำรวมด้วยคงกลายเป็นอภิมหายำรวมมิตรแน่นอนเฮ้อทางนั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายว้าวไปละ อย่าลืมกดไลค์ กด dislike ถ้าไม่ชอบ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ